กลับมาแล้วจ้า ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับบันเทิงนอกรอบครับ กลับมาเที่ยวนี้รับรองว่ามีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในบทเพลงรัก ต้องเรียกว่าเป็นเพลงรักอกหักที่ฟังแล้วไม่เศร้าของพี่ตีนาคริสติน่าครับ ไม่ต้องขอบใจเป็นอีกหนึ่งซิงเกิลนะฮะที่อยู่ในอัลบั้มสตูดิโอชุดที่4นะฮะเขาเรียกว่าเป็นสตูดิโออัลบั้มดีกว่านะฮะเรียกง่ายๆดีกว่าสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 4 ของพี่ตีนาคริสติน่าครับกับ Golden Eyes นะครับ ชุดนี้ถือได้ว่าทำยอดขายล้านตลับอีกหนึ่งอัลบั้มนะครับ แล้วก็เพลงไม่ต้องขอบใจนะก็ปล่อยออกมาต่อเนื่องจากเพลงฝากความยินดีนะฮะที่เรียกได้ว่าดังแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว เพลงนี้ก็ดังไม่รู้ตัวอีกเช่นกันนะครับ ความพิเศษของเพลงนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เพราะว่าได้ทีมงานคุณภาพถึง 2 คนครับนั่นก็คือพี่นิ่มสีฟ้า เขาเรียกว่าเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังที่เขียนเพลงรักหลากหลายรูปแบบแล้วทำให้คนฟังชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ พี่ปอนธนาลวสูตรครับโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มนี้ ก็ช่วยกันเลยทำให้เพลงไม่ต้องขอบใจนั้นกลายเป็นเพลงรักที่เขาว่ากันว่า ฟังแล้วไม่เศร้า เพราะเขาว่ากันว่านี่คือเพลงรักอกหักที่ฟังแล้วไม่เศร้านะครับ ซึ่ง พี่ตีนาก็ได้เผยถึงที่มาของเพลงนี้ครับว่า ตีนาว่าเพลงนี้สวยไปหมด เมโลดี้สวย เนื้อหาก็มีความหมายดีมากๆ เปรียบเธอเป็นเหมือนพลังให้กับฉัน แค่นึกถึงกันก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ พี่นิ่มสีฟ้าเป็นคนเขียนเพลงนี้แล้วไม่เศร้าเลย ขนาดพี่ปอนธนาโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มนี้ยังบอกว่าเลยว่า หาฟังไม่ได้ง่ายๆเลยนะ กับเพลงรักอกหักของพี่นิ่มที่ฟังแล้วยิ้มได้แบบนี้ ใครยังไม่เคยฟังเพลงนี้ลองไปหาฟังกันได้แล้วก็ลองดู MV กันได้ในช่อง YouTube ของ GMM Grammy Official ครับ